สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จงอางดำหรือว่าแบล็คแพนเตอร์
ครับ
พรุ่งนี้มีโอกาสชกในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส RWS RajadamnernWorldSeries เจอกับทางด้านฟ้านำชัย เริ่มที่เราจะเจอกับคิมหลวยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเป็นมาไงถึงเจอกับฟ้านำชัยเลย
หน้าคลิปเลยยังไม่ไม่พอมั้งครับ
อืมแล้วในกติกาในวันพรุ่งนี้ครับทราบดีไหมว่าชกสามยกรูปแบบ kickboxing
ทราบครับ
เป็นไงบ้างครับ การเตรียมตัวฟิตซ้อมความตื่นเต้นกับ
ก็
กติกาในวันพรุ่งนี้ครับ
ก็ไม่ได้ซ้อมเหมือนมวยไทยไม่ซ้อมไม่ใช้ศอกไม่ไม่ใช้อะไร
อืมก็คือตัด
ซ้อมแบบ kickboxing ครับ
ซ้อมแบบ kickboxing โดยโดยเป็นมืออาชีพเลยค่ายวินัยมวยไทยก็ไม่ต้องพูดถึงในเรื่อง kickboxing
ครับ
เจอกับฟ้านำชัยอาวุธที่สร้างความกังวลกดดันให้กับเราอะมีไหม
ก็ไม่ครับทรงคล้ายๆกัน
อืมแต่ว่าตีเข่าไม่ได้นะ เดิมทีเราก็เป็นมวยเดินจับในตีอยู่แล้ว แล้วพวกเนี้ยในกติกา kickboxing ครับเราคิดว่ามันอึดอัดไหมครับสำหรับเรา
ไม่ครับเพราะว่าเริ่มเปลี่ยนสไตล์เป็นมวยหมัดเตะ
อืมเป็นครั้งแรกไหมที่ที่เราชก kickboxing หรือว่าหลายครั้งแล้ว
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย ครั้งแรกที่มีโอกาสได้สัมผัส kickboxing
ครับ
ก่อนหน้านี้เราเตรียมตัวซ้อมในกติกา kickboxing กี่วันครับ
ก็สามอาทิตย์ได้สองสามอาทิตย์ได้
อืมเจอกับฟ้าน้ำชัยเพิ่งรู้ตัวไหนว่าเจอกับฟ้าน้ำชัย
เพิ่งรู้ประมาณเมื่อวานซืน
อืมแล้วมันจะเป็นปัญหาต่อเกมการชกไหมในในเมื่อเราซ้อมแก้เกมมาเจอกับคิมรวย อยู่ๆมาเจอกับฟ้าน้ำชัยตรงเนี้ยมันมีปัญหาไหม
ไม่ครับ
ไม่มี ก็มั่นใจว่าน่าจะเอาชนะได้
ครับ
ฝากถึงแฟนๆที่รอเชียร์เราพรุ่งนี้หนะครับ
ก็พรุ่งนี้ฝากเป็นกำลังเชียร์อ่าให้ผมด้วยครับทำเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกในการชก kickboxing ก็จะนำชัยให้กับตัวเองได้ ประเดิมครั้งแรกในกติกา kickboxing เลย
ครับผม
ครับผมน้องขอให้โชคดีครับครับ
ครับ